สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมนายธินิตเรืองทวีทรัพย์ พันธรักษ์ปฏิบัติการประจำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ Talang สำนักศิลปากรที่ 12 นครศรีธรรมราชกรมศิลปากรนะครับ ในกรณีของปี 2528 ซึ่งจะเป็นคราวที่ครบรอบ 200 ปีของวีรกรรมศึก Talang ของท้าวเทพกษัตริย์และท้าวศรีสุนทรนั้น จึงเป็นโอกาสดีที่ได้มีการติดต่อไปยังกรมศิลปากรว่าอยากจะให้มีการสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้นที่เมือง Talang แห่งนี้ โดยที่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของเราณปัจจุบันนี้นะครับได้มีทั้งหมด 4 ห้องจัดแสดง แต่ณตอนนี้เราได้เปิดให้เข้าชมได้อยู่ 3 ห้องจัดแสดงนะครับ โดยห้องที่ 1 เป็นเรื่องราวของก่อนประวัติศาสตร์ของพื้นที่ชายฝั่งอันดามัน และเมืองท่าโบราณนะครับ และในส่วนของห้องที่ 2 จะเป็นเรื่องของตัวศาสนา อักษรจารึก และประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ Talang และภูเก็ตนะครับ ส่วนในห้องจัดแสดงที่ 3 จะเป็นเรื่องราวของชาวจีนและการพัฒนาเมืองภูเก็ตนะครับ ส่วนวันเวลาเปิดปิดของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ Talang นะครับ เราจะเปิดทำการวันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลาทำการคือ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับ ปิดวันจันทร์อังคารและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จะมีการแจ้งไว้ในเพจ Facebook ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ Talang สามารถ search ดูได้เลยนะครับผม ก็ในส่วนของอัตราค่าเข้าชมก็จะอยู่ที่ชาวไทย 20 บาท ชาวต่างชาติ 100 บาท ผู้ที่ได้รับการยกเว้นค่าเข้าชมนะครับ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบ พระภิกษุสงฆ์นักบวช ผู้พิการ ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยต้องขออนุญาตให้แสดงบัตรด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่ได้ตามดูวิดีโอนี้นะครับ มาสัมผัสกับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ที่มีการจัดแสดงเรื่องราวที่น่าสนใจของชายฝั่งทะเลอันดามัน ไปจนถึงเรื่องราวความเป็นมาของภูเก็ต ในแง่มุมที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ ทั้งสัมผัสเรื่องของความน่าตื่นตาของโบราณวัตถุอีกหลาย ๆ อย่างที่ท่านอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ว่ามันเคยมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งอันดามันที่เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งในยุคเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนนี้นะครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ